สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะมา แนะนำนะคะวิธีการกำจัดนะคะแล้วก็การดูแลต้นเคลให้แข็งแรงนะคะโดยเฉพาะกลุ่มของเพลี้ยแมลงนะคะแล้วก็กลุ่มของหนอนค่ะปัญหาของการปลูกเคลที่พบบ่อยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะตัวแรกนะคะก็คือกลุ่มของตัวนี้เลยค่ะก็คือกลุ่มของหนอนนะคะหนอน ตัวนี้เป็นหนอนนะคะหนอนตัวนี้จะอันตรายมากนะคะเป็นหนอนที่ มีความทนทานแล้วก็ชอบซ่อนตัวใต้ใบนะคะถ้าใครเจอใบของผักนะคะ ใบของผักที่เป็นรอยนะคะเป็นรอยแบบนี้นะคะให้พลิกด้านหลังเลยเขาจะซ่อนอยู่ตามซอกนะคะอันตรายมากกว่าหนอนตัวใหญ่นะคะสำหรับอันนี้หนอนใยแมงมุมนะคะอันตรายมากค่ะจะทำให้ ผักของเรานะคะมีร่องรอยของการกัดและที่สำคัญเลยเขาจะกินเฉพาะส่วนที่เป็นยอดที่แตกใหม่นะคะทำให้รูปร่างแล้วก็ทรงของผักของเราเปลี่ยนรูปค่ะแล้วก็ไม่สวยนะคะ ตัวนี้ร้ายกาจมากนะคะแล้วเวลาที่เราทำการฉีดพ่น สารกำจัดนะคะไม่ว่าจะเป็นสารกลุ่มของ บี ที น้ำส้มควันไม้หรือตัวสารสกัดอื่นที่ป้องกันกลุ่มของแมลงนะคะเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยตายค่ะเพราะว่าเขาซ่อนเก่งมากเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีใย ห่อหุ้มตัวเขาแบบนี้นะคะอันตรายมากถ้าแพร่ระบาดนะคะแป๊บเดียวค่ะสวนจะเต็มไปด้วยอันนี้เป็นดักแด้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นดักแด้นะคะดักแด้ของเขาค่ะ แนนจัดการเลยนะคะเป็นดักแด้ ถ้าพบหนึ่งต้นนะคะเขาจะแพร่ระบาดไวมากนะคะ ดังนั้นถ้าเห็นก็คือต้องรีบดำเนินการกำจัดทันทีนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแนนกำลังจะทดสอบสารกำจัด หนอนนะคะซึ่งเป็นสารชีวพันธุ์นะคะผลิตจาก แบคทีเรียกลุ่มของ บี ที นะคะแต่เป็นในรูปของน้ำนะคะแนนเพิ่งได้มาใหม่เนาะถ้าแนนได้ผลแล้วเดี๋ยวแนนจะมาแจ้งผลนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วมันสามารถยับยั้งกลุ่มนี้ได้ไหมนะคะสารตัวนี้เป็นสารชีวพันธุ์นะคะที่แนนใช้ในสวนนะคะเดี๋ยวแนนทำการทดลองเสร็จแนนจะมาแจ้งเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันกับแนนนะในการปลูกผักแล้วมีหนอนมาทำลายยอดของผักนะคะต้นนี้สวยมากนะคะต้นไหนที่ไม่โดนนะคะต้นไหนที่ไม่โดน รบกวนนะคะยอดของเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะอันนี้คือกลุ่มของลาซินาโตนะคะลาซินาโตไดโนเคลนะคะหรือตัวนี้น่าจะเป็น ดิทอสคาน่านะคะ เป็นเคล เป็นเคลที่มีความหยิกมากๆนะคะ หยิกมากๆ แล้วต้นแข็งแรงสวยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราดูแลควบคุมฉีดสารที่ป้องกัน หนอนทุกสัปดาห์นะคะ น้องก็จะสวยแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกแล้วแนนไม่ค่อยได้เข้าสวนนะคะ เขาก็จะเข้ามาทำลายค่ะ ก็คือผีเสื้อกลางคืนจะเข้ามาวางนะคะ เข้ามาวางไข่ หรือบางทีไข่ก็จะติดมากับดินนะคะ ที่เราปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็ฟักตัวนะคะ แล้วก็ขึ้นมากินต้นผักของเรานะคะ แบบนี้นะ อันนี้ของแนนสวยเนาะ ต้นนี้สวยมากเลย สำหรับปัญหาที่สองนะคะ ที่เจอในช่วงหน้าฝนในการปลูกเคลนะคะ ก็คือปัญหา การติดเชื้อราของ ต้นเคลนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของผักที่เป็นผักใบหยิกนะคะ ติดเชื้อรานะคะ ลักษณะเป็นยังไงนะคะสำหรับต้นเคลที่ติดเชื้อรานะคะ เขาจะมีลักษณะใบที่เปื่อยยุ่ยนะคะ เปื่อยยุ่ยแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าถ้าใครที่ปลูก เคลแล้วก็ลักษณะเขาเปื่อยยุ่ยแบบนี้นะคะ หรือก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ นั่นคือเชื้อราเข้ากินแล้วนะคะ ให้เราหมั่นเด็ดเอาใบแก่ที่มีรอยแบบนี้ออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ สำหรับใครนะคะที่ปล่อยให้ดินของน้องชื้นแฉะแล้วก็รดน้ำมากเกินไปนะคะ น้องจะเหลืองนะคะ น้องจะเหลือง สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ อย่าปล่อยให้ดินแฉะนะคะ เคลของเราจะเหลืองค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงหน้าฝนนี้ก็คือให้งดน้ำนะคะ ดูลักษณะของหน้าดินนะคะ ว่าหน้าดินของเรามีความชื้น ไหมนะคะ ถ้าจับดูนะคะ บนผิวหน้าดินนะคะ ถ้าจับดูแล้วมีความชื้นไม่ต้อง รดน้ำเลยนะคะ ให้งดน้ำได้เลย จะทำให้ต้นเคลของเราเขียวและสวยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เคลที่ให้น้ำแล้วมีดินที่ชื้นแฉะ เคลจะซีดค่ะ แล้วก็ไม่สวยนะคะ เคลของแนนในสวนจะมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ เวสบูนะ เวสบูจะมีสีเข้มค่ะ ส่วนพันธุ์เนเธอร์แลนด์นะคะ หรือสายพันธุ์อื่นเขาจะมีความความซีดกว่านะคะ ก็คือเขียวน้อยกว่า แต่มีจะมีความหยิกสูงแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ต้นเคลในสวนของแนนนะคะ อันนี้ Scarlet Kale เห็นไหมคะ มีความชื้นนะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลย แนนก็จะงดน้ำนะคะสำหรับข้อควรระวังอีกตัวนะคะ ในการเลี้ยงเคลให้สวยก็คือการฉีด การฉีดฮอร์โมน หรือการฉีดสารให้ทางใบนะคะ เนื่องจากหลายคนที่เข้ามาปรึกษาแนนนะคะ เกี่ยวกับการให้น้ำหมักชีวภาพที่เข้มเกินไปแล้วทำให้ใบของเขามีลักษณะที่ ใบจะ ไหม้นะคะ ซึ่งใบไหม้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ยอดไหม้แบบนี้ก็คือยอดของเขายังเป็นเซลล์ที่อ่อนนะคะ ดังนั้นถ้าเราให้ความเข้มข้นของน้ำหมักที่สูงเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ต้นเคลของเรามีลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นใครที่ทำการฉีดน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของฮอร์โมนใดๆนะคะ ให้เจือจางค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะทำการฉีดทุกครั้งต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำผักให้ชุ่ม ให้เขาดูดน้ำขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้น ต้องรอให้แดดหมดนะคะ เราถึงจะทำการฉีดพ่นกลุ่มฮอร์โมนที่ให้ทางใบนะคะ ฉีดเจือจางค่ะ แต่ให้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากให้น้องเป็นแบบนี้ก็ ค่อยๆฉีดนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ฉีดเบาบางเนาะปัญหาอีกตัวนะคะ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับลำต้นติดเชื้อนะคะ ก็คือลำต้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ อ่าเขาจะเริ่มมีแผลค่ะ ดังนั้นเวลาที่แนนเด็ดก้านเคลแนนจะไม่ค่อยเด็ดแล้วดึงกระชากลงมานะ เพราะดึงการดึงกระชากเคลลงมาจะทำให้ เกิดแผลที่รอยตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อมีแผลได้รับความชื้นแล้ว เชื้อราจะเข้าไปกัดกิน เนื้อเยื่อของลำต้นค่ะ ทำให้ต้นของเคลของเราเน่านะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ติดไปแล้วนะ รอดูว่าน้องจะสามารถฟื้นตัวได้ไหมนะ ซึ่งยอดของเขาสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าฝนอาจจะ ปลูกยากหน่อยนะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากป้องกันไม่ให้มีเชื้อรากลุ่มที่ก่อโรคทำให้เกิดการ ติดเชื้อนะคะ แล้วก็เน่าแบบนี้ก็ให้ลดราดด้วยไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของเชื้อราที่ยับยั้งเชื้อราตัวอื่นที่ก่อโรคนะคะสำหรับไตรโคเดอร์มาค่ะสำหรับ ต้นเคลที่มีอายุเยอะแบบนี้ได้แก่กลุ่มของไดโนเคลเขาจะมีแขนงเกิดขึ้นนะคะ แล้วแนนจะให้ดูนะคะ เวลาที่เราปลูกเคลนะคะ ตรง ระหว่างข้อนะคะเขาจะมีตุ่มของรากนะคะ สามารถแตกออกมาเป็นรากให้เราได้ค่ะ วิธีการแก้ไขสำหรับเคลต้นไหนที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเอาเขาลงไปฝังลงในดินนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกรากใหม่เพื่อเป็นการฟื้นฟูได้ค่ะ เป็นบางต้นที่ที่สามารถ ต้านทานต่อโรคได้นะคะ เขาก็จะสามารถฟื้นตัวได้ แล้วเขาเราก็จะได้ต้นเคลของเรากลับมานะคะ อันนี้คือต้นของเขาเนาะ หวังว่าต้นนี้จะไม่เป็นอะไรนะคะ ขอให้น้อง แข็งแรงนะคะ สำหรับใบของเคลที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือก็เกิดจากเชื้อราแล้วก็ไวรัสนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถเด็ดออกไปได้เลย เป็นการทำความสะอาดให้น้องนะคะ เด็ดออกไปแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ แนนจะทำความสะอาดทุกวันนะคะ แล้วก็เด็ดน้องออกไป แล้วก็แนนก็จะไม่เด็ด ติดกับลำต้นด้วยนะคะ เพราะกลัวต้นของเขามีแผลนะคะ บางทีฉีกนะคะ ฉีกลงไปนะคะ ก็จะเกิดแผลค่ะ นั่นก็จะเด็ด เดี๋ยวก้านของเขา อ่าจะหลุดออกไปเองนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องเกิดแผล เดี๋ยวเขาจะทำให้ก้านของเขาหลุดได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับในการปลูกเคลของแนนนะคะ ใครที่ชื่นชอบเทคนิคการปลูกผักของแนน แนนขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแนนจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะ จนเก็บเกี่ยวนะคะ ปลูกเมล็ดยังไง เพาะยังไงให้งอกนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ในเพจ แล้วก็ในช่อง Jidapa Garden ของแนนค่ะ แนนทำคลิปไว้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของปูเล่นะคะ แล้วก็กลุ่มของเคลที่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลย สำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ